ครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการเตะขาที่เราเรียกว่า Flutter Kick นะครับหรือว่าการเตะขาโดยใช้หลักการของการสะบัดขาโดยใช้กล้ามเนื้อส่วนก้นนะครับหรือ glute นะครับถ้าเราสามารถเตะ Flutter Kick ได้ถูกเนี่ยก็จะมาช่วยในส่วนของการ balance ไม่ให้ขาจมนะครับแล้วก็เป็นการสร้าง propulsion หรือแรงขับที่มาจากการเตะขานะครับสิ่งที่น่าสังเกตก็คือเสียงนะครับเสียงของเท้าที่เราจับน้ำเนี่ยมันจะดังเสียงประมาณนี้ มันจะดังวุบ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 อย่างนี้นะครับซึ่งมันจะได้น้ำค่อนข้าง เป็นมวลน้ำที่ค่อนข้าง ใหญ่นะครับนอกแตกต่างจากการเตะขาที่ขาลอย แบบนี้หรือว่าเตะและขาจมอยู่ในน้ำนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าถ้าเตะขาแบบ Flutter Kick จะเป็นยังไงลองดูนะครับสังเกตเสียง นะครับแค่การสะบัดเบาๆเนี่ยก็สามารถไปข้างหน้าได้แล้วครับ